สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ อาหารไทยหรืออาหารอีสาน เดี๋ยวก็เอิ้นบ่ถืก อาหารไทยนะคะ จะพามาทำปลาร้าทรงเครื่องค่ะ แบบไทยๆ ค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่กะทิใส่หยังสิค่ะ ส่วนผสมต่างๆ ก็จะมีปลาดุกค่ะ ล้างไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ข่าค่ะ แล้วก็ตะไคร้ พริกสามสีนะคะ เป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ เขียวแดงเหลือง กระชาย แล้วก็หน่อไม้ แล้วก็เขาเอิ้นหยัง บักเขือค่ะ มื้อนี้ครบเครื่องเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็มีกะทินะคะ กะทินี่ก็จะเป็นกะทิแช่แข็ง เพราะว่ายายเฮ็ดเหลือไว้นะคะ พี่น้อง ก็จะใส่ลงไปนำค่ะ ค่ะ ยายจะต้มน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ค่อยใส่กะทินะคะ ต้มน้ำเครื่องสมุนไพรก่อน ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูด โอ้ พี่น้อง อย่าลืมอย่างหนึ่งด้วยค่ะ หอมแดงเด้อ อย่าเอาหอมแดงกันด้วยค่ะ ใส่หอมแดงลงไปด้วยด้วยค่ะ พี่น้อง ค่อยสิแซ่บนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปด้วยเด้อค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หอมแดงยายปอกแล้วก็ล้างแล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปนำจ้ะ เมื่อกี้อย่าลืมบอกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ใส่ปลาร้าเป็นโตนะคะ เอากระซ้อนต้มใส่ไปค่ะ แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นปลาร้าสำเร็จรูปแล้วค่ะ พี่น้อง ก็จะใส่แบบปลาร้าน้ำลงไปค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งทัพพีค่ะ โอ้ย หอมเด้พี่น้อง เอาข้าวปุ้นมากบัดนี้ เฮ็ดข้าวปุ้นซาวคือสิแซ่บแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้มให้น้ำสมุนไพรเขาออกคักๆ ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวยายจะใส่ปลาลงไป ส่วนอันกะทินี่ยายจะใส่หลังสุด เพราะว่าถ้าใส่ลงไปเลยยายย้านมันแตกมันเนาะค่ะ บ่อยากให้มันแบบแตกมันหลายปานใดนะคะ พี่น้อง นะคะ ต้มไป โอ้ย หอมปลาร้าอีหลีค่ะ นี่ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ยายก็จะใส่ปลาลงไป ใส่ปลาให้สุกจักหน่อยนึงค่ะ แล้วค่อยใส่กะทินะคะ ปลาดุกหนึ่งตัวค่ะ นี่ค่ะ ช้อนฟองออกจักหน่อยนึงแน่ ฟองปลาร้าเฮานี่ล่ะค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้ปลาเราสุกค่ะ อันนี้ก็คือกะทิกล่องนะคะ พี่น้อง พอดียายใส่ไปครึ่งนึงนะคะ ก็เลยเหลือครึ่งนึง ก็เลยจะเอามาใส่ลงไปด้วยค่ะ ช้อนฟองออกสักนิดนึงค่ะ ขวดใหม่ก็มีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่เสียดายมันเนาะค่ะ ฟองปลาร้าหอมๆ ค่ะ หลังจากนั้นเยาก็จะใส่หน่อไม้ลงไปด้วยค่ะ นะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ พี่น้องสิว่าวิธีการทำนี่คือบ่คือหมู่นะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ คือเยาทำแบบสไตล์ของเยาเลยค่ะ ใส่ลงไป อันนี้คือกะทิที่เฮาแช่แข็งด้วยค่ะพี่น้อง มันก็เลยจะออกเป็นแบบว่าแตกมันอย่างนี้ค่ะ กะทินี่บ่แนะนำให้ซื้อกล่องใหญ่เด้อพี่น้อง ซื้อกล่องใหญ่ใส่บ่เบิดแล้วแช่แข็ง มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ผู้ใดชอบเข้มข้นมันกว่านี้ก็สามารถเติมกะทิลงไปได้อีกเด้อจ้ะ แต่ของเยาคือสิพอละค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเยาก็จะใส่กระชายลงไปเพิ่มความหอมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจะคราวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเยาก็จะใส่มะเขือค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ป๊าด พี่น้อง ปลาตัวหนึ่งนะคะ เน้นผัก เน้นหน่อไม้ เน้นมะเขือค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็เยาก็จะใส่ผงปรุงรส ขออนุญาตเอาแขนถ่ายนะคะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสเพิ่มความนัวค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปจ้ะ หอมฮวนๆ เลยค่ะ หอมเทิงกระชาย หอมเทิงกะทิค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เยาก็จะใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ใส่ปลาร้าไปแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะเพิ่มน้ำปลาอีกจักหน่อยนึง เพิ่มความนัวค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง อันนี้มักไผมักมันเลยจ้ะ อ้าว แทนชูรสค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตชิมก่อนค่ะ อร่อย ผู้ใดมักเค็มเติมได้อีกค่ะ แต่หอม หอมอีหลีค่ะ หอมกระชาย หอมกะทิค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมแดงใส่ลงไปเนาะค่ะ ใครรสจัดๆ ชอบเค็มๆ กว่านี้ สามารถใส่ได้ลงอีกเด้อ ใส่ลงไปได้อีกค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เยาก็จะปิดท้ายด้วยพริกค่ะ ใส่ลงไป พริกสามสีค่ะ ผู้ใดมีพริก เขาเอิ้นหยัง พริกหนุ่ม พริกหยวก มักก็ใส่ลงไปได้ค่ะ ของเยานี่เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอพริกสุกจะคราวหนึ่ง ปิดไฟเสิร์ฟร้อนๆ ค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ปลาร้าทรงเครื่องค่ะ หอมๆ เครื่องแน่นๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่ากะทิเยาบ่เอามันปานใดเนาะค่ะ เอาพอซดได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนำ กระชาย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนพริกเยาใส่เป็นพริกสามสีค่ะ ชี้ฟ้าค่ะพี่น้อง เขียวแดงเหลืองนะคะพี่น้อง หอมหวนๆ เลยค่ะ บวกกับหน่อไม้แล้วก็มะเขือค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ผู้ใดมักเข้มข้นกว่านี้นะคะ แนะนำว่าให้ใส่กะทิลงได้อีกเด้อจ้า แต่พวกเยาบ่มักเพราะว่ามันสิเลี่ยนนะคะ เวลาซดนะคะ ผู้ใดมักบักขามเปียกส้มๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งก็ใส่ลงไปได้ค่ะ แต่พวกเยาบ่ค่อยมักนะคะ จะชอบออกแบบรสนัวๆ แบบนี้ค่ะนะคะ ผู้ใดมักบักขามเปียกใส่ได้เด้อค่ะพี่น้อง หรือจะบีบบักนาวตอนกินก็แล้วแต่ค่ะ แต่อยู่นี่บ่ใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มักมีส้มนิดๆ บ่ค่อยแซ่บนะคะ สำหรับอันนี้ก็คือมักไผมักมันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องแซ่บๆ จ้า